สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม CookieRun OvenBreak นะครับ ก็ในวันนี้นะครับวันจันทร์นะครับ ก็เข้าสู่ช่วง Random Set นะครับ มาพบกับ ช่วงนี้ได้ทุกวันจันทร์เลยนะครับอ่ะในวันนี้นะครับก็ถือว่า เป็นคลิปที่ ลงในวันนี้เนาะก่อนที่อัปเดต patch ปลายเดือนเมษายนจะมาในวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่ง ตอนนี้ประกาศออกมานะครับ ก็คือในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 27เมษายนนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่26 เมษายนนะครับ ซึ่งจะปิดปรับปรุงเซิร์ฟนะครับ ในเวลา 6 โมงเช้านะครับ จนถึง 7 โมงเช้านะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มา ดูอัปเดตไปพร้อมๆกันเนาะนะสำหรับตัวเกม Cookie Run นะครับอ่ะพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเราไป แรนดอมเซตกันเลยเนาะไม่เสียเวลานะครับ มาเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่าในสัปดาห์นี้จะ สุ่มได้เซตอะไรนะครับ ที่จะมาวิ่งเนาะในวันนี้ อ่ะนี่เป็นเซตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนาะที่วิ่งไปนะครับ ก็คือคุกกี้นัทธนูแห่งสายลมกับ robot คุกกี้รสไอออนนะครับ อ่ะสุ่มใหม่เนาะโอเค1 2 3อ่ะมาแล้วนะครับ รอบนี้ได้คุกกี้รสโซดากับ อะโวคาโดปะเดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอเคถูกนะครับอะโวคาโดส่วนผัดแรกนะครับ ที่สุ่มได้ก็จะเป็นคุกกี้รสโซดานะครับ ส่วนตัวเพชรนะครับ ก็จะเป็นตัว ครกดวงจันทร์ซึ่งเป็นเพชรของ คุกกี้กระต่ายบนดวงจันทร์นะครับ ส่วนสมบัติที่สุ่มได้นะครับ ก็จะมีพายแอปเปิลนะครับ ซึ่งเป็นสมบัติของคิตตี้นะครับ แล้วก็สำรับให้แล้วก็ผมวิเศษนะครับอ่ะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย อ๋อตัวเพชร ตัวครกเนี่ยก็จะ ให้คะแนนด้วยแล้วก็ให้ potion ด้วยนะครับ โอเค ผัดที่2นะฮะ โอเค จบไปแล้วนะครับ ก็ได้ไป 224 ล้านนะครับ ใน Random Set เซตนี้นะฮะ อ่ะ จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับแรนดอมเซตนะครับ ประจำสัปดาห์นี้เนาะโอเค ก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีในวันพรุ่งนี้นะครับ กับ อัปเดตใหม่นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันเนาะว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะมีอัปเดตอะไรกันบ้าง แต่เท่าที่ผมทราบเนี่ยก็คือเมื่อวานเนี่ยผมได้ดู วิดีโอ preview อัปเดตเนาะซึ่ง อัปเดตส่วนใหญ่ในอีเวนต์รอบนี้จะเป็นเกี่ยวกับ robot หุ่นยนต์ใช่ปะก็คือเป็นอีเวนท์ที่ถ้าใครจำได้นะครับ ถ้าใครจำได้ย้อนไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ย ก็คือ ตอนนั้นผมจำได้อย่างดีเลย ก็คือเป็นอีเวนท์ที่เราเคยเล่นมาแล้วเนาะเมื่อ 2 ปีที่แล้ว และในปีนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะสำหรับ อีเวนต์เกี่ยวกับ robot นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันในวันพรุ่งนี้เนาะว่า จะมีอะไรกันบ้างนะครับอ่ะวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ